ค่ะ จำหัวหน้าของตัวเองได้ไหมคะ จำได้ไหม
และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย
Department Head Show นะคะ
แล้วเราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
เลย
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทีวี26
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together. Yeah. What about you? I think so.
แล้วสักครู่อย่าเพิ่งลงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าแผนกทุกๆท่านค่ะ
หน้ากระดานเรียง
นะคะโอ้ยอย่าตามกันสิคะ โอเค นะคะ ใครมียาอมยาดมยาหมอง ให้กับหัวหน้าแผนกของท่านได้เลยค่ะนะคะเรามีประกันหมู่ใช่ไหมคะของ AIA นะคะ
ใช่ใช่ประกันสังคมทุพพลภาพเราก็ยังมีให้นะคะ
อาจจะเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะตอนนี้ โอ้ทุกคนภาพนะคะอาจจะต้องนั่งวีลแชร์นะคะต่อไปในการทำงานเนาะ
เดี๋ยวบางท่านอาจจะงงๆขอชื่อตำแหน่งภาษาอังกฤษ
โอเค ขอชื่อตำแหน่งภาษาอังกฤษนะคะ
ชื่อเล่นภาษาไทย
โอเคนะคะ
นะคะ
Introduce yourself นะคะ
เดี๋ยวหน้ากระดานเรียง
What the departure นะคะ
เด็กๆยืนให้เรียบร้อยหน่อยสิคะ
โอ๊ยอย่าเรียกเด็กๆเถอะค่ะต้องเรียกสว
เอาสวยืนให้เรียบร้อยหน่อย
ค่ะท่านสวนะคะ
อ่ะ
เริ่มจากทางไหนก่อน
ทางออมมี่ก่อนก็ดี
ทางนี้ก่อนใช่ไหมคะค่ะเป็นภาษาปากีสนะคะแล้วก็ภาษาไทยไหม
ชื่อเล่นภาษาไทย
อ๋อชื่อฮะ ชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ department นะคะโอเคนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่ออ้าวขอโทษค่ะ Good evening, everybody. My name is Mu. I am executive housekeeper. Thank you.
ท่านต่อไปค่ะ
The chef.
Thank you very much. Front office. No. Have fun, guys.
เดี๋ยวถ่ายไข่เจมหน่อย
I am engineer.
Hotel Engineer นะคะ
ธวัฒน์ Front Office Manager.
ฮะ Front Office Manager
เบิร์ดครับ Recreation ครับ
เก็บกางเกงนิดนึง
I am KFC Con 11 12.
Financial Controller นะคะ
I'm the boy of Switzerland who loves you all with my heart.
ศิลาครับ Gardener.
เด็กหญิงกันที่มา Human Resource ค่ะ เต้ค่ะ Spa Manager ค่ะ
Apple Miss Namibia ครบทุกคนแล้วนะคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับออกกำลังกายใช่ไหมคะครั้งแรกนะคะ รู้สึกทุกคนจะเบาหวานขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ แล้วเราจะมีเรียนเชิญคุณพอลนะขึ้นมาถึงบนเวทีและยังไม่ทันได้เรียนเชิญนะคะมอบของที่ระลึกให้ทีม
ได้ค่ะ
management ของเราค่ะ
ได้ค่ะนะคะ
คุณพอลรักใครชอบใคร
ทั้งหมดนี้ให้ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ไปแบ่งชิ้นส่วนกันเองนะคะ
ใช่ใช่หัวหน้าแผนกไม่ต้องเอาเยอะ
ค่ะ ถือว่ารวยแล้วนะคะ
เอาสู่คุณพอล
ว่าไงดีคะ
ก่อนออกมา
In English. I've been told to present this to Kun Cedric.
ค่ะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าแผนกของเราด้วยค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Management Show นะคะ ระวังค่อยๆลง เดี๋ยวมารับคุณพอลด้านหลังข้างนี้ด้วยค่ะ
นะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมอบรางวัลให้